ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ LKC พี่ๆเพื่อนบ้านด้วยกันนะครับครอบครัวคนรักสิงโตด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ คอยติดตามผลงานของสิงโต แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้มาปีที่2แล้ว โปสเตอร์สวยมาก แต่สิงโตถามนิดนึงว่า ทำไมนกต้องไปเกาะที่ไหล่สิงโตด้วย ฮะ ทำไมนกต้องเกาะที่ไหล่สิงโตครับ
คอยจิกสิงโตไว้ไง
อ๋อ ไม่น่าสิงโตโดนจิกตลอดเลย อ๋อเข้าใจแล้วนะครับผมก็
จะได้อยู่กับสิงโตตลอดไหม มันเป็นนกที่เชื่องมากหรือเปล่า
อ๋อครับ
สิงโตอยู่ที่ไหนนะมันจะติดสิงโตตลอดเวลา
อ๋อผมก็จะจิกใช่ไหมครับ
<laughs>
ครับผมจริงๆก็
จิกด้วย
อ๋อจริงๆก็ถ้าพูดถึงความรักนะครับ
ไม่ดีมันจะขี้ใส่
นกนี่เลี้ยงไม่เชื่องนะเนี่ย โอเคครับก็สำหรับพูดถึงความรักนะครับ ก็มีหลายรูปแบบเนาะความรักของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมความรักของเพื่อนในวันนี้นะครับความรักของครอบครัว LKC ความรักของเพื่อนบ้าน ความรักของทุกคนนะครับ ก็ต่างมีความรัก แต่ว่า นอกจากความรักแล้วเราก็อย่าลืมความเข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีความเข้าใจแล้วเราก็จะทำให้เรามีรอยยิ้มมากขึ้นนะครับไปฟังเพลงนี้ดีกว่า อยากฟังเบาๆไหม ถ้าอยากฟังเบาๆขอเสียงดังๆได้ไหมครับ ใจ หนึ่งใจ เธอต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆพอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจก็ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้ว เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยเดี๋ยวเงียบนะ เธอกับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป ให้เวลากับใจได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจก็ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยกันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆอ้าวคิดถึงฉันเอา อ้าวอ้าว
ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบา
บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ ฉันเข้าใจก็ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังขอเธอแค่เพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำ ในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น รักสิงโตกันเบาๆ ขอบคุณครับ ถูกใจไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับสิงโตหน่อยได้ไหม นี่แฟนคลับสิงโตต้องเสียงไม่ตกนะครับเพราะว่ายังวัยรุ่นกันอยู่นะครับ ร่างกายจะสูงวัยไม่เป็นไรแต่ขอให้ใจวัยรุ่นเข้าไว้ อายุเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับผมความสุขอยู่ที่ใจนะครับ